สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลลีกโทฟี่อังกฤษนะครับคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์นะครับปะทะกับคาไลนะครับเตะกันคืนนี้เวลา 01:00 นตรงนะครับผม แมวดำซันเดอร์แลนด์นั้นออกสตาร์ทในรายการถ้วยนี้ด้วย 3 แต้มเต็มนะครับแถมยิงคู่แข่งเละอีกต่างหากนะครับทำให้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A ฝั่งเหนือนะครับ ต่างกับคาไลนะครับที่เริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้นะครับแต่ยังโดนยิงไม่เยอะมากนะครับจึงรั้งอันดับ 3 ของตารางกลุ่ม A นะครับผมมาเกมนี้เรทบอลเปิดมาให้ซันเดอร์แลนด์ต่อ 1 ลูกนะครับผมแนะนำต่อซันเดอร์แลนด์ไปดีกว่านะครับวัดกันที่ชื่อชั้นของทีมแล้วนะครับดูว่าเขาดูมีชาติตระกูลกว่าเยอะแล้วครับอีกอย่างสถิติเก่าๆนะครับก็บ่งชี้ชัดเจนว่าซันเดอร์แลนด์เปิดบ้าน ตบคาไลได้โดยตลอดนะครับเกมนี้ยังไงยังไงก็ไม่มีปัญหาแน่นอนแล้วครับเอาละครับฟันธงครับ อยู่ซันเดอร์แลนด์ แสนสุขใจครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง